เคยไหม อยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียง แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองเงียบเกินไป อยู่ท่ามกลางบทสนทนามากมาย แต่ไม่มีใครฟังจริงๆว่าคุณรู้สึกอะไร เคยพยายามอธิบายทุกอย่างแล้ว แต่คนก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี จนวันหนึ่ง คุณเริ่มไม่อธิบายอะไรอีก คุณเริ่มเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่เพราะรู้แล้วว่า บางคำไม่จำเป็น และบางพลังมันพูดแทนได้ดีกว่าคำพูด ความเงียบของคุณในวันนี้ไม่ใช่การถอย ไม่ใช่การเก็บซ่อน แต่เป็นความเงียบที่ผ่านการสั่นไหวมาแล้วนับไม่ถ้วน ความเงียบที่เคยเจ็บ เคยกลัว เคยอยากตะโกนสุดเสียง ก่อนจะเรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเสียงที่คนได้ยิน แต่มันอยู่ใน ความตั้งใจที่นิ่งพอจะทำให้สนามเปลี่ยน โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย และในความเงียบที่คุณรักษาอยู่ทุกวัน มีแรงสั่นบางอย่างที่เริ่มเปลี่ยนสิ่งรอบตัว คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า บางครั้งแค่คุณยืนอยู่ คนก็เริ่มฟัง สนามก็เริ่มนิ่ง และโลกก็เริ่มฟังหัวใจของคุณ แม้คุณจะไม่ได้พูด วันที่ สี่สิบสี่ ความเงียบที่เปลี่ยนสนาม เมื่อพลังของคุณเริ่มพูดในภาษาที่ลึกกว่าเสียง พลังเงียบที่เปลี่ยนสนามนั้นมีอยู่จริง และทำงานตลอดเวลา คนที่ไม่รู้จักพลังเงียบมักจะรีบส่งเสียง แต่นักรบที่ผ่านการฝึกภายในมาแล้ว จะรู้ว่าพลังที่เปลี่ยนโลกจริงๆ คือพลังที่นิ่งที่สุด ชัดที่สุด และไม่ต้องขอให้ใครเข้าใจ พลังนี้ทำงานอย่างไรคะ พลังจะเขย่าสนามโดยไม่ต้องแตะต้องใคร พลังจะทำให้คนอื่นนิ่งตามได้ โดยไม่ต้องออกคำสั่ง พลังจะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามา โดยไม่ต้องเรียกร้อง แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าพลังของคุณเริ่มเปลี่ยนสนามแล้ว ข้อแรกค่ะ ผู้คนเริ่มเปลี่ยนจังหวะของตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เช่น คนที่เคยใจร้อน เริ่มฟังคุณโดยไม่รู้ตัว หรือในที่ประชุมหรือกลุ่มสนทนาให้ลองสังเกตค่ะ ทุกอย่างเริ่มช้าลงเมื่อคุณอยู่ในวงนั้น นี่แปลว่าคลื่นของคุณเริ่มกระจายออก และสะกดจังหวะของสนามได้แล้วค่ะ สองค่ะ คนที่เคยต้านพลังของคุณ เริ่มเคลื่อนไหวใกล้ขึ้นแม้ยังไม่เข้าใจคุณ พวกเขาอาจไม่เห็นด้วยกับคุณนะคะ อาจยังไม่ได้พูดคุยแบบเปิดใจ แต่ให้สังเกตว่าพวกเขาเริ่มไม่หนี แล้วก็ไม่ผลักคุณออกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะพลังของคุณกำลังเปลี่ยนจากแรงที่กดดัน เป็นแรงที่ดึงดูดค่ะ สามค่ะ สถานการณ์ต่างๆจะเริ่มเบาลงแม้ปัญหายังไม่ถูกแก้ นั่นแสดงว่าสนามเริ่มรับคลื่นของคุณ แม้ยังไม่ได้ปรับตามทั้งหมด สี่ค่ะ คุณจะไม่เหนื่อยเหมือนเดิม แต่กลับรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังขยับได้ คุณอาจจะต้องพูดน้อยลง แต่จะแปลกใจว่าทำไมผลลัพธ์นั้นกลับมากขึ้น นี่คือสัญญาณว่าพลังนั้นเริ่มเปลี่ยนสนามให้ทำงานแทนคุณ ห้าค่ะ คุณเริ่มเป็นจุดอ้างอิงของสนามแม้คุณไม่ได้ขอ อาจจะมีคนถามความคิดเห็นคุณก่อน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคนสนใจคุณเลย มีคนเอ่ยถึงคุณในฐานะว่าเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยน นี่คือช่วงที่พลังเงียบของคุณกลายเป็นสนามจริงที่คนสัมผัสได้ค่ะ มาดูเทคนิค สาม เทคนิคด้วยกันในแบบนักรบผู้พูดในภาษาที่ลึกกว่าเสียง เทคนิคแรกค่ะ รักษาพลังนิ่งให้มากกว่าพลังพูด เพราะนักรบไม่ได้ชนะด้วยถ้อยคำ เสียงเปลี่ยนใจได้แค่ชั่วคราว แต่พลังที่มั่นคงในตัวเองจะเปลี่ยนสนามได้ตลอดไป นักรบที่แท้จะไม่รีบพูด จะไม่เร่งอธิบาย และจะไม่ใช้คำเพื่อลบความเงียบที่ยังไม่มั่นคง วิธีการฝึกค่ะ ก่อนพูดในสถานการณ์ที่สำคัญ ลองถามตัวเองก่อนว่า ฉันพูดเพราะต้องการเปลี่ยนใคร หรือเพราะพลังของฉันเต็มพอแล้ว ลองฝึกฟังจนจบก่อนพูดแม้ใจจะอยากโต้กลับก็ตาม รักษาการหยุดก่อนพูดให้ได้ สาม วินาทีเสมอ เพื่อให้พลังนิ่งไหลก่อนเสียงจะเปล่งออกมา เทคนิคที่สองค่ะ สร้างสนามพลังด้วยการยืนในพลังที่เป็นของตัวเอง ไม่ใช่การบังคับคนอื่นให้เปลี่ยน วิธีการฝึกค่ะ ไม่ใช่คำพูดเพื่อควบคุม แต่ใช้พลังของความสม่ำเสมอในการเป็นตัวอย่าง ยืนในค่านิยมของตัวเอง โดยไม่ต้องชี้นิ้วให้ใครทำตาม และเมื่อมีคนเริ่มต้าน อยากขยายเสียงค่ะ ให้ขยายพลังนิ่งในตัว เทคนิคที่สาม ใช้ความเงียบอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะนักรบเลือกจะเงียบเพื่อให้พลังงานนั้นทำงานแทนเสียง ความเงียบของนักรบไม่ใช่การถอย แต่มันคือการเว้นพื้นที่ให้พลังในตัวคุณได้สื่อสารแบบลึกที่สุด วิธีการฝึกค่ะ เมื่อมีการปะทะให้ลองยืนนิ่ง ฟังและไม่ตอบกลับทันที ถ้าพลังเริ่มไหลออกเพราะอารมณ์ ให้คุณลองถอยเพื่อรวบพลังกลับมาก่อน แล้วจงให้คุณค่าแก่ความเงียบที่รักษาจังหวะมากกว่าคำพูดที่เร่งขยับสนาม สรุป สาม เทคนิคค่ะ เทคนิคแรกรักษาพลังนิ่งก่อนพลังเสียง เพื่อให้คำพูดนั้นมีรากจากความมั่นคงภายใน เทคนิคที่สอง ยืนในพลังของตัวเองไม่ต้องชี้นำใคร เพื่อให้สนามค่อยๆปรับตามแรงสั่นที่แท้จริง และเทคนิคที่สามค่ะ ให้ใช้ความเงียบอย่างมีศักดิ์ศรี เพื่อให้พลังแท้ได้ทำหน้าที่แทนคำพูด ในสนามที่วุ่นวาย ในวงสนทนาที่เสียงดัง ในสถานการณ์ที่คนกำลังแข่งกันอธิบาย นักรบไม่ได้ยืนขึ้นเพราะอยากเด่น คุณเพียงแค่ยืนมั่นในพลังที่ไม่ต้องการการยอมรับ และความเงียบของคุณไม่ได้เกิดจากการยอมแพ้ แต่เกิดจากการฝึกฝน จากการเลือกจะฟังสนามให้มากกว่า ฟังเสียงของตัวเอง และรอให้พลังพูดแทนในเวลาที่เหมาะสม แต่เส้นทางของนักรบยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะบางครั้งคุณอาจจะถูกส่งไปอยู่ในสนามที่ไม่มีใครพูดภาษาเดียวกับคุณเลย ไม่มีใครเข้าใจว่าคุณคิดอะไร ไม่มีใครตอบสนองกับพลังที่คุณส่งออก และบางครั้งอาจยังต่อต้านความเงียบของคุณ แล้วคราวนี้คุณจะทำอย่างไร จะสื่อสารยังไงในเมื่อสนามไม่รับคลื่นของคุณเหมือนเคย ลองมาพบกันในวันที่ สี่สิบห้า นักรบในพื้นที่เงียบ สื่อสารกับโลกโดยไม่ใช้ภาษาเดียวกับคนอื่น เพราะแม้ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครพูดภาษาของคุณ พลังแท้ของคุณก็ยังสามารถสื่อสารกับสนามนั้นได้ลึกกว่าเสียงใด